แต่เนี่ยพอเรามีเรามีเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีกองกำลังเสริมเนาะประชาชนที่เป็น active citizen เนี่ย
อืม พรรคนี้
ไอศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของกรุงเทพอ่ะคือร้อยศูนย์แม่งร้อยแบบเออแล้วก็ร้อยร้อยร้อยมาตรฐานเนาะดังนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับเออคือเขาไม่ได้ใช้ของที่เขาอยากใช้เออประมาณนี้
คือผมผมว่าเอาเรื่องศูนย์เด็กเนี่ยคือมันเป็นกระจายอำนาจคือเราอ่ะให้ไปที่ชุมชน
อืม
ทีเนี้ยมันก็จะคล้ายๆงบสองแสนก็คือ procurement ปัญหาเนี่ยคือกระบวนการ procurement ยังมาอยู่กับราชการอยู่
อืม อืม
แต่ความต้องการเนี่ยอยู่กับชุมชน
อืม
ทีเนี้ยพอ procurement มาอยู่กับราชการเนี่ย เราก็ไม่สามารถพูดได้ว่ามันตอบสนองเขาไหมจริงๆสิ่งที่ควรเป็นคือต้องจ่ายขาดคือหมายว่าสมมติได้คือตอนนี้เราตั้งให้หกร้อยแต่ก่อนร้อยหนึ่งเราเพิ่มเป็นหกร้อยหกร้อยต่อหัวต่อปีนะต่อคนต่อปีแต่พอเด็กเยอะๆเนี่ยเงินมันก็จะเยอะทีเนี้ยเขาก็จะไปบริหารจัดการอย่างเช่นเขาจะไปซื้อสีเขาไปซื้อหนังสือซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันเนี้ยมันจะกลายเป็นเป็นการเอายอดหกร้อย มารวมกันที่เขต คล้ายๆกับสองแสนเอายอดสองแสนสิบชุมมารวมกันที่เขตแต่ถ้าจะจะจะให้แก้ปัญหานี้ได้มันอาจจะต้องมันต้องจ่ายขาด
อืม
ทีนี้จ่ายขาดเนี่ยเอ่อก็ก็ไม่ได้อยู่ดีๆเอาเงินลงไปเลยเนี่ยอันนี้ก็จะมีประเด็นทางกฎหมายก็ต้องแก้กันแต่ผมว่าสุดท้ายถ้าข้อบัญญัติใหม่ออกมาแล้วจ่ายขาดเป็นเงินตอนนี้เราตั้งไว้ชื่อว่างบดำเนินการจ่ายขาดไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าจะจบ
หมายหมายถึงตีเช็คเปล่าไป
ตีไปเลย คล้ายๆว่าศูนย์เด็กนึงเนี่ยเราจะให้งบดำเนินการเท่าไหร่
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยจ่ายขาด อย่างเงี้ยผมว่าเขาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาเป็นคน procurement เอง
อืมอืม
เพราะถ้า procurement มาอยู่ราชการเนี่ยมันเถียงกันไม่จบ
อืมอืม
แล้วข้าราชการบางคนเขาไม่อยากโกงนะเขาไม่ได้อยากถูกมองว่าโกงแต่ว่าบางทีเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยมีห้าชุมเนี่ยแล้วเขาต้องไปทำ procurement เขาก็ไม่อยากจะแบ่งซื้อแบ่งจ้างสมมติมีคนบอกเขาก็ต้องมารวมพอมารวมมาซื้อปุ๊บไม่ได้ตามที่พี่คนนี้อยากได้อย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวโดนอีกอืม
มันก็อีหลายอีเหลือทั้งคู่ก็ต้องจ่ายขาดจ่ายขาดให้ได้
ก็ข้อบัญญัติศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอันล่าสุดก็น่าจะช่วยได้
ใช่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 
โอเค ก็กลุ่มนี้คงใช้เวลาเท่านี้ค่ะเรามีสิบสามกลุ่มนะคะขอบคุณมาก
อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องพูดเรื่องเด็กเล็ก
กลุ่มไหนพร้อมคะสองฝั่งนี้มีกลุ่มไหนเอ่อมีข้อมูลอยากนำเสนอบ้างไหมคะ
กลายเป็นพิธีกรให้ผมไปละ
มีไหม
กลายเป็นพิธีกรให้ผมไปเรียบร้อย
มีไหมคะกลุ่มนี้
เออดี งานง่ายดีเออ
อ่ามีเวลาห้านาที
อย่างเงี้ย ไอ
ห้านาที
อันนี้พีวิวอ่ะพีวิวพีวิววันที่สิบเจ็ด
พรีวิวพรีวิวพรีวิว
เอออันนี้กลุ่มอะไรสำนักอนามัย สำนักอนามัย
เจออะไรบ้างไหมคะสำนักอนามัย
นี่ครับ
มาค่ะ
อ๋อเจอค่ะว่า
ไถ่แต่ไอ้ก็ว่า
คิดว่างบประมาณของอนามัยเนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่การกินนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าในทุกโครงการอบรมเนี่ยค่ะ กินเดี๋ยวดูมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโครงการ และในราคาของการกินเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ บางอัน เจ็ดร้อยบางอัน
กินแบบไหนคุณพี่
ดิฉันงงเหมือนกันค่ะว่าใช้มาตรฐานอะไรคะบางอัน เจ็ดร้อย บางอัน หกร้อยบางอันร้อยยี่สิบห้า
คือยังไงอะพี่หมายถึงว่ามันเป็นงบส่วนไหนพี่
เออหมายถึงงบงบอะไรงบอาหารหรือว่างบเบรกหรือว่างบอะไรคะ
งบอาหารค่ะ
อ๋อศูนย์อนามัยต แต่ว่างบส่วนใหญ่จะไปเป็นงบอาหารและเบรก
ใช่
การจัดกิจกรรม
แล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืองบเอ่อเขาเรียกอะไรคะงบไวนิล
อ๋อ
อืม
เยอะมากนะคะ หลักแสนหลักแล้วบางโครงการ เช่น เราไปเจออันหนึงค่ะ เป็นระบบ เอส ดี Learning กับ บี เอ็ม บี เอส บี เอ็ม เอส เอ็ม ซึ่งจะเป็นระบบที่แยกจากกันทั้งที่เป็นหัวข้อเดียวกัน ในเรื่องเดียวกับเรื่องเพศสัมพันธ์
อ่ะ
อันนี้เราก็เอะใจว่าทำไมถึงไม่รวมกัน
เดี๋ยวสองคนนี้นะคนจองคนละเจ็ดนาทีเลยเนาะวันที่สิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวรบกวนฟ้าลงชื่อสองคนนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า
วันนั่นแหละ
นี่อีกเจ็ดนาที
แล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มี
อ่า
question ค่ะว่า มีถามหมออาร์ตไปหลายรอบว่าทำไมสาธารณสุขต้องมีห้องประชุม ห้องประชุมนั้นประกอบไปด้วยเวที value หนึ่งล้านบาท
มีบันไดขึ้นบันไดลง
แล้วไม่ได้ที่บันไดลงนะคะดิฉันไม่เข้าใจตรงนี้
เหมือนห้องนี้เลย
ก็เลยมี question ถามว่า อันนี้คือสาธารณสุขทุกอันต้องมีห้องประชุมหรือไม่
อ่า
เป็นข้อสังเกต
โอเคกลุ่มนี้กูกูเจอกูเจอกูเจอพี่เขาบ่อยดังนั้นได้
นะคะ มีแซ่บอีกเพียบ
มั่นใจได้ว่าวันที่สิบเจ็ดเรามีของดีแน่นอนนะคุณพี่คะสักสามนาทีไหมเจออะไรบ้างอ่ะเอาเลยค่ะ
มี ได้ครับก็ ครับก็เจอค่าเวรของมอเตอร์แลนด์นะครับ น่าจะเป็นนโยบายของท่านรองเนาะที่เรารู้มาเอ่อผมดูค่าเวรผมคิดคร่าวๆเนาะ
อ่า
คือเอ่องบที่ขอมามันมีเก้าล้านหกล้าน หกล้านหกล้าน เกือบเกือบ
มอเตอร์แรนคืออะไรคะ
อ่าก็คือจักรยาน
จักรยานยนต์
มอเตอร์ไซค์บวก ambulance อ่าเข้ามาเป็นคำใหม่เพื่อเพื่อให้ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปแล้ว
ไปช่วยผู้ป่วยก่อนเบื้องต้นในเคสที่หมดสติเลยต้อง ในในเวลาที่แบบเร่งด่วนนะปั๊ม ซี พี อาร์ รอแล้วก็จะมีรถอ่ารถพยาบาลอ่ะที่อยู่ในระบบหกเก้าอยู่แล้วมาช่วยอีกทีนึง เพื่อให้อัตราการรอดมันสูงขึ้นแต่ผมดูค่าเวรนะผมคิดว่าอ่ะสมมติเจ็ดร้อยคูณสองก็ อันนี้คันหนึ่งมันจะใช้สองคนเนาะ คูณไปก็คือพันสี่ ทีเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันต้องคูณสาม สามมาจากแปดสามยี่สิบสี่แปดอ่าก็เป็นเท่าไหร่สี่พันสี่พันสอง อ่ะถ้าเราเอาสี่พันสอง คูณสามร้อยหกสิบห้าวันลองดูครับ มันมันแสนมันล้านห้าเองแต่เขาเสนอมาหกล้าน สี่ล้านแบบนี้เยอะมากเลยนะ
จำนวนมันมากขึ้นหรือเปล่าพี่ไม่
ก็ทุกวันไงวิ่งทุกวันนะฮะทุกวันก็สามร้อยหกสิบห้าวันแล้ว
เหมือนเหมือนพี่พี่คิดเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วหนึ่งล้านห้าแสนซื้อเฉลี่ยทุกทุกโรงพยาบาลที่มีมอเตอร์เลนหนึ่งคันจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามเวร แต่เสนอมาส่วนใหญ่นี่คือสี่ล้านหกล้านเก้าล้าน ซึ่ง
เขามีเขามีหลายคันหรือเปล่าพี่หลายชุดหรือเปล่า
อันนี้เราแค่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่คันเดียวแหละ
ไม่เป็นไรโอเคคือถือว่าอันนี้เนี่ย
มันเยอะ
แง
ไม่ไม่ไม่คือถือว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่มีเวลาอีกสองอาทิตย์ในการถ้าสนใจเออคือถ้าสนใจลองไปตามดู
ซึ่งประเด็นกทมก็มอบ
อ่า
ผมก็ใช้อยู่
อ่า
ผมก็ใช้อยู่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่
ถ้าอย่างนั้นสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดเราเจอพี่แน่นอน
มา
เอาไปเจ็ดนาทีเอาไปเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีน้อยไป
มีมีกลุ่มนี้กลุ่มนี้นี่แปลว่าโอ้โห
เอาไปเถอะ ใส่บวก
อัดแน่นนะคะ ไม่เป็นไรคือตอนนี้มีเวลาน้อยเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวแต่ละกลุ่มเนี่ยเออมีเวลาอีกสิบสอง
เก็บไว้เก็บไว้ preview preview เฉย
สิบสองกลุ่มเดี๋ยวต้องไปนี่ก่อนแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทุกคนลงทะเบียนไว้นะคะเจ็ดนาทีรีบ
ไอ้ผมว่าคุณต้องไปชวนรองผู้ว่าไหมครบแหละเพราะว่าแต่ละคนก็รับผิดชอบคนละจุดเนี่ยแหละ
จัดไป <laughs> มีมีกระถินกันคนละอย่าง มีไหมคะกลุ่มนี้สวัสดีค่ะ
แจกกฐินผู้ว่ากทม งานชื่องาน
มีสักสองท่านอยากแบ่งปันไหมคะว่าเจออะไรบ้างในกลุ่มนี้เอามาค่ะ
ให้เข้มคุยดีกว่า
สักคนละสามนาทีอะ
เออ
ก็กลุ่มกลุ่มเรานะครับก็แฮกงบ
อันนี้กลุ่มอะไรก่อนนะ
กลุ่มเก้าแฮกงบของกทมกรมสำนักโยธาเนาะ
โยธา
อ่า
แล้วก็มาเจออะไรแปลกๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ร้อยล้านเนาะ มูลค่าโครงการตั้งเหมาติดตั้งกำแพงป้องกันเสียงและก็ของตกจากทางด่วนนะครับงบร้อยล้านถามว่าถามว่างบร้อยล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับก็ข้อข้อพิเศษที่ข้อสังเกตก็คือว่าเวลาเราดีไซน์กำแพงกันเสียงเนี่ย
อ่ะ ครับ
มันจะมี specialist อยู่ไม่กี่เจ้าในประเทศนี้
อ่า
แล้วงบก็ดิ้งเด้งขึ้นมาเป็นร้อยล้านนะครับแล้วโครงการที่เรา concentrate ก็คือโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณบริเวณแยกเกียรติกายช่วงที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้อยู่ข้างสภานะครับถ้าสร้างเสร็จจะดีต่อสภาแล้วก็ดีต่อชุมชนโดยรอบแต่เราไปดูแล้วว่างบผูกพันสามปีเนี่ยปีหกแปดนะครับก็โครงการนี้เจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับก็มีการแบ่งจ่ายสามปีผูกพันนี่ก็เราจะตามดูงบนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ
คืออันนี้อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่จะไปตามภายในสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะยกคณะกับน้องไงไปดูหน้างานจริงกันผู้รับเหมาอิตาเลียนไทย อ๋อ
อ๋อคลาสสิก
เราไม่พูดนะ
คลาสสิก
เราไม่พูด
ไม่เรามัน
เซ็นเซอร์ชื่อไม่เป็นการตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อสังเกตเฉยๆสิบเจ็ด
เดี๋ยวคุณพี่วันที่สิบวันที่สิบสี่อ่ะสิบเจ็ดเจอกันใช่ไหมเจ็ดนาทีรับไปมีอีกไหมคะกลุ่มนี้มีใครเจออะไรอีกไหม
เออเรียบร้อย ต้องมีบริษัท A แล้ว
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อโอเคอะ
เชิญน้อง
แบ่งแบ่งโอเค
ใคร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 ทำอันนี้มาครับ
เดี๋ยวอธิบายตรงนี้มันเป็นของสำนักจราจร
ค่ะเดี๋ยว อธิบาย
แล้วก็การขนส่งนะคะ ก็คือส่วนที่เห็นเลยขอเน้นไปที่ตรงนี้แล้วกันเรื่องปรับปรุงสัญญาณไฟแล้วก็ติดตั้ง ซี ซี ที วี ซึ่งในตัวเนี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์รายละเอียดเขาเขาเขาระบุมาแค่ว่าไปทำที่เขตไหน แต่ว่าเราอะมองว่ามันควรที่จะมีบอกไว้ว่าเออควรที่เลือกอันเนี้ยเพราะอะไรแล้วมันเสียจริงไหมแล้วที่เราทำเพราะอะไรแล้วก็มันมีอันหนึ่งคือไม่มีรายละเอียดเรื่องที่ว่าเขาระบุสเปคมาว่าทั้งหมดเอ่อต่อตัวเนี่ยคือสามแสนหนึ่งหมื่นบาทซึ่งมันถือว่าแพงมากนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสเปคคืออะไรแล้วแล้วมันทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องที่จอดรถจักรยานแบบใหม่เนี่ยก็คือบริษัทผู้รับจ้างบริษัทเดียวกับ บริษัทเดียวกันกับรับจ้างทำศาลารถเมล์กทม อันนี้คือเป็นของเรื่องอีกอันหนึ่งคือผังเมืองหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจตัวเนี้ย
อันนี้เป็นจราจร
จราจรด้วยค่ะ แล้วก็สเปคแบบเจาะจงแล้วก็ราคาสูงค่ะ
จะมีโครงการนี้
อ๋อแล้วก็โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาจุดเชื่อมต่ออนุสาวรีย์เนี่ยก็คืองบประมาณอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า ล้านนะคะ คณะกรรมการวิสามัญเรื่องตรวจสอบสัญญาสัมปทานกับเอกชนจำเป็นต้องมีไหม เพราะว่ามันมีสัมปทานอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดอะค่ะ จะไปรวบทุกอย่างมา แล้วมานำเสนอค่ะ
นี้เนี่ยอย่างน้อยมีสองคนแล้วใช่ไหมคะ
อย่างน้อย
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย
อย่างน้อย
ผมว่างานวันที่สิบเจ็ดนี้นะตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนอ่ะ
คือเราตั้งเวลาไว้สี่ชั่วโมงนี่ไม่รู้ไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรคือคนไลฟ์เนี่ยอยู่กับเราเราก็โอเคแล้ว
ได้ เดี๋ยวเตรียมแบตไปเยอะ
ขอบคุณนะคะเตรียมไว้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากฟาจดชื่อด้วยนะคะวันที่สิบเจ็ดนี้ไม่มาดิฉันตามถึงบ้านนะคะสลับไมค์สลับไมค์
แบตหมด
เอามาค่ะเดี๋ยวเรามากันต่อทุกคนเห็นไหมว่าจริงๆคือการให้ประชาชนน่ะได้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 เข้ามาดูเนาะคือ
มีส่วนร่วม
เออคือคำถามหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มันก็แบบสามารถที่จะตอบได้นะคะเอาห้องนี้ได้ไหมคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเวลามาพูดอะไรกันแบบนี้คนมันชอบตีเป็น negative ไปหมดเนาะคือมันเป็นการตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นเนาะคือผมรู้สึกว่าแต่คนผู้มีอำนาจหรือว่าคนที่มีอำนาจในการใช้เงินเนี่ยก็ควรจะต้องตอบคำถามอันนี้จริงๆมัน
อืม ใช่ใช่
simple แบบเมื่อกี้ที่รองสารนมาเนี่ยผมว่าดีมากนะ
เราพูดจริงๆคือปัญหาบางอย่างเนี่ยคือเอาพูดตรงๆว่ารู้แล้วก็แก้หมายถึงว่าถ้ามันเป็นปัญหาเชิงระบบเนาะหรือว่าเป็นปัญหาเชิงแบบว่าเออเรียกว่าอะไรอะคือแบบแก้หนึ่งเคสไม่ได้ต้องแก้ทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็มันมันก็แบบต้องจัดการยกตัวอย่างเช่นไอ้ไอ้เคสศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างของแล้วมันไม่ไม่ตรงไม่ตรงตามแบบที่แต่ละศูนย์ต้องการอะไรเงี้ยก็นะคะคือคือมันต้องพูดออกมาแล้วก็เรียกว่าอะไรผู้มีอำนาจเนี่ยเมื่อเขาได้ยินเขาก็จะรับไปแก้ไขเพราะว่าอย่างเมื่อกี้รองเขาก็บอกเองว่าคือเขาดูไม่หมดจริงทีมผู้ว่ามีสิบคนอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าพรรคประชาชนเนี่ยได้ได้เป็นผู้ว่าขึ้นมาหรือมีทีมขึ้นมาเนี่ยนะคะโหตอนนี้คือทีมเราเนี่ยวันนี้มีประมาณ
โคตรขิงเลย
สองร้อยนะคะมีประมาณสองร้อยอ่ะ
โคตรขิง
คือพูดจริงๆคือฉันเนี่ยเชื่อในการที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาลองเว้ย
อืมอืม
แล้วคือบางทีเนี่ยประชาชนที่ได้เข้ามาลองดูงงดูงบนั่งนึกไปนึกมาเอ๊ะหรือว่ากูอยากเป็นสกวะคือเออกูก็ดูได้นี่หว่าหรือว่า
เออ
วิเคราะห์งบมาได้ขนาดนี้หรือว่าจะอยากเป็นสสวะนึกออกไหมคือ
เข้าใจ
การที่คุณจะให้ทดให้ประชาชนเนี่ยได้ทดลองว่าเอ้ยเขาชอบเป็นนักการเมืองไหมหรือว่าไอ้คำว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมอ่ะอันนี้คือรูปธรรมแล้วถ้าสมมติว่าคุณมาร่วมงานแบบนี้แล้วคุณชอบนะมาสมัครเป็นสสพรรคประชาชนมาสมัครเป็นสกพรรคประชาชนเราเปิดรับอยู่นี่คือรูปธรรมของการที่ให้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองและให้คนธรรมดาเข้ามาทำงานทางการเมืองแล้วเดี๋ยวคุณดูดิหลายๆคนนะที่มางานวันนี้
เขาก็จะมีความ
ฉันเชื่อฉันเชื่อว่ามันต้องมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สุดท้ายจะได้ไปเป็นสสหรือสกในอนาคต
อย่างพี่เมื่อกี้เท่าที่ดูเนอะหลายๆคนที่เขาเข้าอยู่ในกลุ่มอ่ะคือผมมองว่าเขามีประสบการณ์หรือมีความเชี่ยวชาญในประเด็นเฉพาะอ่ะอย่างเมื่อกี้พี่ผมพอพูดอะผมรู้เลยว่าเขาต้องต้องอยู่ในวงการอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่โอ้โหพี่คนเมื่อกี้ตัวจี๊ดเลย
ตัวจี๊ดเลย
ตัวจี๊ดเลยเพราะว่าแบบน่าจะมาหลายงานและงานที่เกี่ยวกับระบบราชการอะไรเงี้ยแล้วก็คือต้องบอกว่าเออเราเราเรียกว่าสสสอ่ะเราก็หาคนทำงานจากที่นี่แหละค่ะ
อ่า
นึกออกไหม
แก๊งคอเซ็นเตอร์
คือคุณคิดว่า คุณคิดว่าเราอ่ะได้ข้อมูลลึกๆในการอภิปรายจากไหน
ก็คนพวกนี้อ่ะ
คือสสหนึ่งคนน่ะสกหนึ่งคนน่ะมันดูไม่ครบหรอกแต่เนี่ยพอเรามีเรามีเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีกองกำลังเสริมเนาะประชาชนที่เป็น active citizen เนี่ย
อืมพรรคนี้มันพรรคคอลเซ็นเตอร์นะครับ <laughs> คือหาคนทำงาน
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณเชอรี่ทำกลุ่มอะไรเนี่ย
มา อันนี้อะไรเน้นหาเหรอเริ่ม
ตลกมากตลก
เริ่มเลยไหมคะใครดีคะ
งบประมาณตลกมาก
ใครพี่พี่
ให้ให้เขา
อ่ะสามนาที
สักหน่อยไหมสักหน่อยแบบเป็นจิ้มน้ำจิ้มอ้าวอ้าวนี่มาแล้วฮะคนนี้น่าคุ้นนะเหมือนเคยเจอที่ไหน
ครับดีครับ